เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
วิ่
อุ้ย
ป๊าป๊าค่ะนะ
โอเค เดี๋ยวป๊าผลักให้ พร้อมยัง
ขาพอยัง
โอเคหนึ่งโอเค ไปเลย วู้ มาแล้ว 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 ดูสิ จะกล้าเปล่ากล้าเปล่า เอ้ย โอเคครับผมวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอุดรธานีนะครับผมคลิปนี้วันนี้บูโน่จะพาเพื่อนๆมาที่ฮาร์เบอร์แลนด์ตรงนี้เลยนะครับผมนะเอออยู่ที่ตึกคอมนะครับผมนะก็เราจะสนุกแค่ไหนบูโน่พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไปเข้าไปข้างในดีกว่าไปเลย โอเคนี่เปลี่ยนถุงเท้าเรียบร้อยนะครับผมพร้อมจะไปลุยกันแล้วนะเราจะไปโซนไหนกันก่อนดีบูโน่ มีโซนของผู้ใหญ่ตรงนี้โซนเด็กโตเนี่ยโซนคาวบอย
เด็ก
แล้วก็มีโซนเด็กเล็กตรงนู้นอันนั้นบูโน่เข้าได้
อันนี้เราได้
อ่าบูโน่ไปไหม
ไป
โอเคเลย
เข้าได้แล้วนะ
ป๊าป๊าเข้าได้ป๊าป๊าเข้าได้ทุกโซนเลยเพราะว่าต้องไปดูแลเด็กๆใช่
อ๋อป้าเข้าได้เลย
โอเคบูโน่ปั่นจักรยานเหรอ
ตัดไป
เอาจักรยานไหน
อันนี้
อันไหน
อันนี้
ปั่นเป็นเปล่า โอเคเดี๋ยวป้าออกให้
แต่อันนี้มันไม่มีอ่ะ
มันไม่มีมันต้องใช้ขาไถอันเนี้ยอ่ะ
อ๋อใช่หาทางไหน
ใช่มันต้องใช้ขาไถไป ฮะไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะลงอ่ะ
เป็นไหมอ่ะหรือจะเอาสามล้อ
เอา
เอาสามล้อดีกว่าเนาะ
เอาป้าแข่งกันด้วย
ป้าขี่ไม่ได้มันเล็กไปอุโน่ปั่นคนเดียวเลย
เอา
โอเค
ปัดไม่ได้
ปั่นได้
ก็
ให้ป้าเข็นเปล่า ฮะ
เก็บเอง
เราเข็นเอง <laughs> เขามีเอาไว้ปั่นลูกเขาไม่ได้มีไว้เข็น อ้าว เข็นเล่นไปแล้ว อ้าว <laughs> จบรอบแล้วเหรอ
ใช่
อ๋ออย่างนี้เหรอ
โนโนโนจอยตรงนี้
โอ้
จอยโนจอยถอยหลัง
ไปโซนต่อไป
ตอนต่อไป
ไปไหนต่อ
ไป โนโนจะใช่ เร็วโนใช่
อะไรอะ ปีนเหรอ
ปีน
เฮ้ยจริงเปล่า
ปีน ม้า
จริงเปล่า
ป๊าป๊า
จะตกหรือเปล่า
จะตก หนูหนูจะตก
เป็นไง <laughs> แล้วไหนบอกว่าไม่ตก โอ้โห
เราเล่นตรงนี้อ่ะ
อันนี้อะไรหมุนๆเปล่าอุ้ย
อันนี้มันหมุน
อ่ะนั่งลงป๊าป๊าหมุนให้
ตาหมุนให้เหรอ
ป๊าป๊าหมุนให้
ว้าวโน่เลย
วืด เอาทำไมมันฝืดจังอะ
มันน่าจะมันน่าจะแบตหมดหรือเปล่า
มันน่าจะแบตหมดเหรอ
ใช่
มันฝืด
อุ้ย ไปที่โซน
ไปไหนอะ
โซนมืดมืด
โซนมืดๆโอ้ยนี่ไงที่บุโน่เห็นน่ะ
อยากจะมัน ไม่เหนียวได้ไหมน่ะ
น่ากลัวไหม
บัวมากเดี๋ยว
อุ้ย
เนี่ยมันดำๆอ่ะ
ดำๆใช่ไหม
ใช่
มันเป็นกระจก ไปเลยอันนี้มุดได้มุดได้
ได้ได้ ไม่อันนี้มันนอกอันนี้มันนอกทำอะไร
อัน
เขาบอกว่าหยิบลูกบอลข้างล่างลูกหยิบลูกบอลข้างล่าง
อ๋อนี่ไงลูกบอลมาเติมไงที่บูโน่เคยเล่นน่ะ
เออหยิบลูกบอลมาขึ้นมา
เอ
ปล่อยมา
อ
มาใส่
มา
เอาใส่เอาใส่โอเค
เดี๋ยวก็กดยิงกดปุ่มข้างบนข้างบนเออ
ยิงยิงยิง ยิงอุ้ยอุ้ย แม่นมากเอาอีกเอาอีกเอาอีกเออ
ได้เอาอีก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 เหรอ แต่หนูตกใจนะ
อ๋อลูกตกใจเหรอ
<laughs> ตกใจเหรอ
อ่ะยิงอ่ะยิงเล็งแม่นๆเลยนะ
เอาแม่นๆนะ
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โหแม่นมาก อุ้ย แม่นมากเลยอ่ะ
แต่มันแน่นมากเลยเหรอ
หรอ
ใช่
สุดยอดเลยอ่ะยิงยิงยิง
เล็งเล็งเล็ง
อุ้ย
อุ้ย โดนอีกแล้วเหรอ
ใช่โดนมีไฟกระพริบเล
โอ้โหไปไปที่อื่นต่อเปล่า
ย อ๋อ ได้
ไปโซนอื่นนะ
ตอนอื่น
ไป อ่ะเดี๋ยวป้ารอข้างล่างนะ
ฮะ
เดี๋ยวป้ารอรอข้างล่างนะ มา
เอ้ย ดูตัวเล็กตัวน้อยมาก
ตัวเล็กตัวน้อยมาก พร้อมยัง
เอาแล้ว
นั่งลงนะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เป็นไง สนุกไหม
สนุก
อีกรอบไหม
ไม่
ไม่เอาแล้วเหรอ
ใช่
โอ้โห
หนูไปโซนอื่น
ไปโซนอื่นไปตรงไหนต่อ ไปเราไปโซนพี่ๆกันต่อ
โซนของผู้ใหญ่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไหนโซนผู้ใหญ่
ทางนู้นไง นี่อันนี้เป็นโซนเด็กโต
ไม่ไม่ใช่เป็นชื่อคนผู้ใหญ่โต
โซนเด็กเอ้า ต้องปีนขึ้นไปจริงเหรอ
ใช่
โอ้ยป๊าป๊าต้องปีนขึ้นแล้วเหรอ อึ๊บ อึ๊บ
พี่
นี่โซนระบายสี เอาตัวไหน
เอาอันนี้นะ
ฮะ เอาโดเรมอนเหรอ
เอามี
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเค โอเคอันนี้เอาไว้เติมน้ำ บุโน่จะมาระบายสีต่อใช่ไหม ดูสิระบายเป็นไง จุ่มน้ำก่อนสิลูก
วิ
อุ้ย โดเรมอนสีฟ้าใช่ไหม
นะ ร้อยสีได้ไหมอ่ะ
อ่ะเสร็จ ได้สิติดอยู่นั้นน่ะ ระวังมือเปื้อนนะ <laughs> ระบายข้างบนก่อนสิลูก
จะระบายอะไร
อย่าเพิ่งไประบายข้างล่าง
เดี๋ยว
โอเค
อุ้ยหลุดหลุด
ผลงานบูโน่นะ
อ้าวดูดูตาสิ
ตาเป็นไร ดูสิ
ดูตาสิ
ไหนหันมาดูสิ เอา <laughs> ทำไมมันเป็นแบบนั้นอะ
หนูหนูหนูไปใช้สีขาวมัน
เหรอ
หนูล้างก่อน
อ่ะเอาสีฟ้าลงอีก เฮ้ยทำมันเล่นสวยนะ
ดูดูตามันสิ
ตาเป็นไร โอ้ <laughs> ตาน้องเป็นไรอะ
มันเป็นสีขาวตรงนี้ไง
หรอบุโน่ใส่สีขาวเข้าไปใช่ไหม
ใช่
มันก็เลยเป็นแบบนั้นใช่ไหม โอเค โอเคครับผมหลังจากที่ใช้เวลามาสักพักหนึ่งและนี่คือ โดเรมอนของบูโน
ใช่่
<laughs> ทำไมน้องหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราจะไปเอาใหม่
ฮะ เอาอะไรนะ
เอาใหม่
ได้แค่ตัวเดียวลูกตอนนี้สวยแล้วอันนี้ของบูโน่ใช่ไหมโดเรมอนใช่ไหม โอ้โหสวยมาก
อันนี้อันนี้เดี๋ยวมันจะเอาไปส่งที่ตู้
จะไปส่งจะไปฝากพี่เขาไว้เหรอ
ใช่
จะไปตั้งโชว์ไว้เหรอ โอเคไป <laughs> นี่บูโน่ตั้งโชว์ไว้ตรงนี้ใช่ไหมเพื่อนๆที่มาสาขาอุดรได้ครับผมมาดูผลงานบูโน่ได้นะจะตั้งไว้ที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่บุโน่บุโน่จะเอาตัวนี้
<laughs> ฮะ อันนี้ของเขาลูกเอาไม่ได้ครับเดี๋ยวป๊าพาไปซื้อข้างนอก
ฮะ
ไปเดี๋ยวเราไปโซนอื่นต่อ
ป๊าป๊าเข้าได้ไหม
โอ้ยป๊าป๊าเข้าได้ไหมเนี่ยไปปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยังไง
ป๊าเข้าได้ไหม
น่าจะได้นะขึ้นไปอึ๊บฮึบฮึบ อุ้ยติดหัวป๊าป๊าก้มก้มก้ม โอ้ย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 
แล้วก็ยืด
โอเค อันนี้ไปมาที่ชั้นสอง
ทางนี้ทางนี้คือสามเหลี่ยมนะ
อันนี้คือสามเหลี่ยมเหรอ
ป๊าป๊าขึ้นได้ไหม
ก็น่าจะได้อยู่ ไปไปต่อ
วิ่งวิ่ง
โอ้นี่ป๊าป๊าต้องก้มเลยเหรอ <laughs> ไปโยนบาสไหมไปโยนบาสกับพี่ไหม นั่นน่ะ มันไปทางไหนมาทางนี้มันนี่โบโน่ทางนี้อ๋อทางนี้ใช่ไหมโบโน่นำเลย
วิ่ง
โอเคชุด ชึบเฮ้ย <laughs> ชุดได้ลงห่วงดิ เออ ถึงไหม ชุด อึ๊บโอ้โห เกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดนึง ฮะ เอามา
เอาอันนี้
โอเคเอาเบาๆเอาเบาๆเอาลูกเบาๆอ่ะ <laughs> เตะเลยเหรอ
ไหน
เฮ้ยเอาป๊าป๊าลองบ้างป๊าป๊าลองบ้าง
ป๊าอย่าเพิ่งใส่
ป๊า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 ลองบ้าง
เอาเอาเนี่ยเราก็
ดูนะ เฮ้ยป๊าป๊าลองบ้าง
ป๊าเดี๋ยวไม่รู้ใส่เอง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอาบโนเป็นผู้รักษาประตูนะป๊าเตะ
เดี๋ยว
เอ้ย ออกออกมาจากโกดิเดี๋ยวป๊าเตะให้ ป๊าป๊าเตะเอ้ยเอ้ยเข้าโกแล้ว ผู้รักษาประตูอะไรไปแอบอยู่ในโก อ่ะ ระวัง เฮ้ยชึบ โอ้ยไม่เข้าเลย
เอาไว้เอาแบบนี้
เป็นไหน
เดี๋ยวเราจะเตะ
หนูจะเตะมาใช่ไหม หนูจะเตะมาใช่ไหม เฮ้ยชุบโอ้ย โอ้โหป๊าป๊ารับไม่ได้เลย มาเตะมาป๊ารับเอง เฮ้ยชุบอุ้ย เย่ โอ้เหนื่อยเหมือนกันแล้วเนี่ย
ไปตัวนี้ดีกว่า
ไปไปตัวอื่นต่อ
อุ้ยภูเขาไฟ
คุณโนกล้าขึ้นเปล่า
ไม่กล้า
ภูเขาไฟ
เฮ้ยเฮ้ย
กล้าเปล่า
ตัวนี้
ภูเขาไฟ คือโอ้อนาคอนดา
เฮ้ยอันนี้งูอะไรกันนะ
ว้าว
เขียว
เจออนาคอนดาอีกแล้ว
นี่คือน้ำแพนด้าเขียว
นั่งได้เปล่าหนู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  อุ้ยพี่เขาปีนขึ้นไปเลยอ่ะ บายบูโน่ไปขี่จักรยานกับพี่เขาบ้างดีกว่า ไปก่อนเลยนะนะไปเลย อืด <laughs> โอ้โหซิ่งเลยซิ่งเลยไปเลย <laughs> โอ้สนุกมากเลยนะครับคุ้มจริงๆนะ พาเด็กๆมาเล่นกันได้นะครับที่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดูสิ จะกล้าเปล่ากล้าเปล่า เอ้ยโอ้โห
คุณน้าพี่เขาบอกว่าห้ามนอน คุณน้าต้องนั่งเกาะอกห้ามนอน
<laughs> ไม่ไฟไม่กล้าใช่ไหม
ได้
คุณโน้เอาอีกรอบไหม อีกรอบไหมไปไปตามพี่ไป
เอา พี่ไป พี่ไปครับ
เอาอีกรอบเอาอีกรอบ อ่า <coughs> โนโน่โนโน่ไปเล่นจัมป์กันดีกว่าปะ
ได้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 
โอเค ไปโซนจัมป์ไปโซนจัมป์
เพราะว่าเพราะว่ากระโดดแค่เดียว
เหรอ
ไป
โอเค มา โอเคอันนี้เป็นเทมเบอรีน เหมือนใน Roblox เปล่า
จ้า
เออนกกระโดดนะ
จ้า
ปึ๊บ
วู้ ดูดิ
เป็นไง
กลัว
เฮ้ย
กลัว
กลัวเหรอ
อุ้ยดูอุ้ยพี่ไว้พี่ไว้อะไรเฮ้ย
คุณโอ้อย่าไปใกล้ดิ
เจออะไรอ่ะ
อ่ะเท่าไหร่เท่าไหร่สูงเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสิบ
อันนี้
ใช่เหรอ
อันนี้อันนี้ได้อันนี้ห้าม
อ๋อเนาะโอเคถูกต้อง อือ
เฮ้ยสนุกอยู่สนุกไม่ไม่กลัวเลย
<laughs> <laughs> โอเคมาเลย ว้าว โอ้โห สไลเดอร์
อันนี้มันจะหมุนได้ด้วยนะ
โอเคหลบพี่ครับ โอเค
แล้วมันอะไรอีก
แล้วอีกเหรอ ติดใจอะดิ โอเค รอบที่สาม
เนี่ย
อู้ สนุกไหม
ใช้ใช้ใช้นี้เนาะ
เออ ใช่
ใช้ใช้ใช้คน
ติดใจเลยตัวนี้ติดใจเลย
โย่
ไป คือฮะ
ตาก็ ป้าพันป้าพันนะ
พร้อมยัง โอเค เดี๋ยวป๊าผลักให้ โอเค
ดูโน้ตดูโน้ตนั่ง
พร้อมยัง
สาพอนั่ง
โอเคหนึ่งโอเค ไปเลย วู้โอเค เติมพลังกันกับอะไรลิ้นจี่อะเยลลี่เหรอ <laughs> เติมพลัง เติมพลัง เหนื่อยเหรอวันนี้
ใช่
ใช่ไหมเสียเหงื่อเยอะเลยใช่ไหมอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
โอเค เป็นไงบ้างวันนี้สำหรับ Harborland ที่จังหวัดอุดรธานีของเรา สนุกไหม
ไม่
เอ้าทำไมอ่ะ
อันนู้สนุกสนุก
เออ สนุกสินะครับผมนะก็ มาเล่นกันได้นะครับ เพื่อนๆ ใครที่สนใจอยากจะมาก็อยู่ที่ตึกคอมนะครับผมชั้นสามเลยนะครับผมนะก็เปิดให้บริการทุกวันนะครับผมตามมาเล่นกันกับบุโน่ได้นะครับผมนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กด
กระดิ่ง
โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye
อืม
โอ้ยอร่อยเลย